สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่มิตซูสงวนพงษ์นะครับ วันนี้ หลังก็จะพามาดูนะครับ รถยนต์มิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตตัวนี้นะครับ ตัวนี้แต่งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวแต่งนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูชุดแต่งก่อนว่าจะมีอะไรบ้างที่แต่งให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้สำหรับด้านหน้าก็จะมีโลโก้นะครับ ตัวนี้ปาเจโร่สปอร์ตนะ เป็นตัวอักษรตัวนูนนะครับ โลโก้ปาเจโร่สปอร์ตตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเข้ากับสีรถหน่อย แต่ว่า จะดูเป็นมิติคือเขาจะเป็นโลโก้ตัวอักษรตัวนูนขึ้นมาก็จะดูดูมิติดูสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นใส่สเกิร์ตหน้านะครับ ตัวนี้ของ Sport Rider นะครับ ตัวนี้จะมีในเรื่องของ ไฟ daylight ส่องสว่างเวลากลางคืนให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ต่อเข้ากับไฟหน้านะครับ ตอนเวลากลางคืนนะครับ ตัวนี้เพื่อเพื่อจะให้ได้ได้ในเรื่องของอายุการใช้งานนะครับของไฟ ไฟ daylight ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อายุการใช้งานก็จะได้ ยาวขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้ต่อเข้ากับไฟส่องสว่างเวลากลางวันของตัวรถนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่แล้วก็ต่อมานะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็คืออ่าด้านหน้าตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแลบ แลบกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ของเดิมเขาจะเป็นสีบรอนซ์เงิน ของเดิมจะเป็นสีบรอนซ์เงิน แต่ว่าลูกค้าลูกค้าต้องการให้เป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะดูดุขึ้นมา นี่ดูดุดันขึ้นมาทันทีเลย จะเป็นแลบสติกเกอร์เอานะครับ ตัวนี้ก็คืออ่าเผื่อเวลาลูกค้าเบื่อสติกเกอร์ก็จะได้เลิกอ่า ลอกออกได้นะครับ ตรงนี้แลบสติกเกอร์สีดำเงานะครับผมตัวนี้ แล้วต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของคิ้วตัว C คิ้วตัว C ตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นี่ใช่ จะเป็นสีโครเมียม อันนี้ก็จะแลบสติกเกอร์มาเหมือนกันแลบสติกเกอร์สีดำเงานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสีดำหมดเลย ลูกค้าเลือกแบบนี้ แล้วก็ต่อมา ด้านข้างนะครับ ตรงนี้กระจกมองข้างเห็นไหมเอ่ยเป็นสีอะไรสีดำตัวนี้ก็จะแลบสติกเกอร์เหมือนกันจะแลบสติกเกอร์สีดำเงามาให้ลูกค้านะครับ สีของเดิมของเขานั้นเป็นสีโครเมียมนะครับ สีโครเมียมเงานะครับ ตรงนี้ลูกค้าก็เลือกอ่าให้แลบเป็นสติกเกอร์สีดำ เงา แล้วก็ต่อมาก็จะเห็นไหมครับ ตรงนี้คิ้วอ่าคิ้วคิ้วกระจก คิ้วกระจกนะครับ คิ้วกระจกข้าง ตัวนี้คิ้วขอบกระจกข้างนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมเหมือนกัน ตรงนี้ลูกค้าก็ให้แลบให้แลบเลย ให้แลบเป็นสีดำนะครับแลบเป็นสีดำแล้วก็ด้านบน ด้านบนก็จะเป็นแหลกราวหลังคา แหลกราวหลังคาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์เงินอันนี้ลูกค้าก็ให้แลบเหมือนกันแลบเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ตัวรถ แล้วก็ตัวจับมือเปิดประตูนะครับ เปิดปิดประตูตรงนี้ ก็จะเป็นสีโครเมียม แต่ว่าตอนนี้จะเป็นใช้เป็นครอบเอานะครับ เราไม่ได้แลบหรือว่าไม่ได้ทำสีเอา จะเป็นจะเป็นตัวครอบตัวครอบของเดิมนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามขึ้นมาอีก นะครับ แล้วก็ต่อมาด้านหลัง ด้านหลังก็สปอยเลอร์ สปอยเลอร์ตรงนี้ก็จะ wrap เป็นสีดำเงาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้คิ้วโครเมียมด้านหลังตรงนี้ ตรงตรงที่เปิดเปิดฝาประตูท้ายนะครับ ตรงนี้ก็ wrap เหมือนกัน ของเดิมก็จะเป็นสีอ่าสีโครเมียมนะครับ สเกิร์ตด้านหลัง สเกิร์ตด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นท่อคู่นะครับ ตัวนี้ของ Sport Rider นะครับ ตรงนี้เป็นท่อคู่ออกด้านหลังเลย สวยงามครับผม เห็นไหมตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะครับ ตัวนี้ส่งมอบ รอรอเลิกลูกค้า อันนี้ลูกค้าลูกค้ายังไม่บอกเลิกวันรับรถ เราก็แต่งไว้รอแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่ สวยงามมากสีดำ เดี๋ยวพาด้านในอีกนิดนึง อันนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดดูดฝุ่นแล้วเรียบร้อยตรงนี้ พาดูภายในนิดนึง ตัวนี้ก็ด้านในก็จะเป็นแถมพรมอ่าพรม หกดี ให้กับลูกค้านะครับ พรมเข้ารูป หกดี ตัวนี้ก็จะสะดวกสะดวกสบายเวลาที่เวลามีขี้ฝุ่นหรือว่าขี้ดินอย่างเงี้ย ก็จะไม่ร่วงลงไปด้านล่างถึงพรมด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมตรงนี้เวลาทำความสะอาดก็จะง่าย ตรงนี้เป็นตัวขับสี่ โอเค